สวัสดีครับ วันนี้ เปิดลุ้นกล่องวัสดุ ชื่อนี้การันตีได้ครับ พระแท้พระสวยพระดี ออกจากมือนี้ ค่อนข้างดีครับ ดีที่สุดเลยทีเดียว เครดิตใช้ได้ ซื้อขาย สายหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านเป็นหลัก แต่ผม ปิดมา พระสยามเหมือนเดิม เพราะว่า เล่นหลวงพ่อเอียไม่เป็น เราก็มาแกะลุ้นดูข้างในว่า ตอนที่เขาไลฟ์สด กับ องค์จริงจะสวยแค่ไหน เพราะว่า กล้องโทรศัพท์ของแต่ละเครื่องผมว่าภาพสี กับตัวองค์พระมันหลอกกันนะครับ ตอนนั้นปิดมาก็ เบอร์ยาด้วย ไม่ค่อยสบายพอดีขี่รถตากฝนมาจาก ที่ทำงาน แล้วก็กินยาเข้าไป เห็นเขา ยิงใส่ราคากันเราก็ มันมือ ลั่นปกติ เป็นพระสยามพิมพ์ใหญ่นะครับ ยังมีผิวลงให้ดูให้ดี คราบผิวลงสะท้อนกับแสงไฟยังสวยอยู่นะครับองค์นี้ มาพร้อมห่วงเลย ช่วงนี้ก็จะโดนสัมผัส นิดๆช่วงนี้ เป็นพระที่สวยนะครับ หน้าตายังคมอยู่ จมูกโดนเล็กน้อยแต่ถือว่าไม่มากครับ ขอบตัดนี่เคลียร์เลย นี่ 3-4 เส้นบริเวณนี้ ส่วนตัวแล้วผมชอบ คำว่าติเนี่ยณชาลิติตัวเนี้ยผมชอบ หางตัวเนี้ยชอบตวัดยาวๆช่วงนั้นผมชอบมาก หางเต่านะครับ ดูดีๆนะครับอย่าคิดว่า ของปลอมไม่มีหางเต่ามีแล้วนะครับ ของปลอมแต่จะสั้นกว่าอ้วนๆกว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยแท้ โดยรวมยังสวยอยู่ครับพระองค์นี้ เก็บได้ครับ พระดีพิธีใหญ่ปีลึก นี่ห่วง เอกลักษณ์ห่วงเลย อย่างนี้ครับ ห่วงนี้อย่างนี้ครับตัดอย่างนี้ เห็นได้ชัดเลย ตัวเนี้ย จะหยักเข้าไป บริเวณเนี้ย ขอบกระหนกตัวเนี้ยจะหยักเข้าไปแล้วก็เป็นขอบเหรียญออกมา มีของปลอมอยู่ ของปลอมของเลียนแบบอยู่บล็อกหนึ่งนะครับที่อยากเข้าไปด้วย ผมเห็นแล้ว นี่จุดไข่ปลาเล็กๆตรงนี้ครับ จุดจ่ายตังค์ผมเลย องค์นี้ผมว่า ปั๊มขยื่นนิดๆนะครับ บางจุดไม่ค่อยติด สำหรับองค์นี้ จุดจ่ายตังค์บางจุดไม่ค่อยติด แต่เป็นพระแท้นะครับองค์นี้ มีลายมือด้วยไม่รู้ลายมือใคร ขึ้นลุงสวยอยู่พระองค์นี้ ขาขีดนี่ไม่ต้องส่องเลย ชุดนี้ขาขีดชัดอยู่แล้ว ผิวถือว่ายังติดลุ้งมันวาวอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ มีเวลาว่างจากการทำงานแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำเรื่อยๆ ห่างหายไปนานเพราะว่าไป อยู่ปทุมซะ เดือนหนึ่งเต็มๆเลย ไม่ได้ปิดพระไม่ได้ดูพระอะไรเลย เรา เพิ่งจะกลับมาได้ไม่กี่วัน สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ